ครั้งแรกเลยครับทุกคน รถไฟฟ้า บี วาย ดี ยางแตก เพราะอายุการใช้งานมันถึงแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนก็ใช้มาเกือบจะแสนห้าโลแล้วครับ ก็ดอกยางอะไรไปหมดละก็จริงๆตั้งใจจะเปลี่ยนเร็วๆนี้แหละ คือแบบประมาณสักมกราเพราะว่ามี plan จะไปกรุงเทพประมาณเมษาแต่บังเอิญมันแตกประมาณปลายปีพอดีก็ถึงเวลาเปลี่ยน ก็นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ทางเขาให้มานะครับ อยู่หลังรถมันจะอยู่ในกล่องแบบเนี้ยเราก็แกะออกมาแล้วก็มาตั้งเพื่อที่จะบอกว่าเรา ข้างหน้ามีอุบัติเหตุอยู่ แล้วก็ไฟกระพริบนี่เองก็จะเป็นบรรยากาศนะครับของ ของอ่าล้อแตกเดี๋ยวเอามาให้ดูสภาพนะครับ ตอนนี้รถก็มาแล้วนะครับกำลังเปลี่ยนล้อสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปที่อู่กัน นี่ครับสภาพ ของยางที่แตกเละเลย เมื่อวานก็เปลี่ยนไปแล้วล้อหนึ่งนะครับ วันนี้เองก็มาเปลี่ยนอีกสองเส้น ซึ่งจริงๆอ่ะมันต้องเปลี่ยนสี่เส้น แต่ว่าสต็อกเขามีแค่สามอีกหนึ่งเส้นก็หลังปีใหม่ครับ ก็เปลี่ยนสองเส้นเป็นเส้นข้างหน้าดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเส้นข้างหน้าแตกอะมันอันตราย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นพวงมาลัยสั่น แล้วก็มันเองก็จะแบบ รถตกไหลถนนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูว่า Sararif ใช้ของแบรนด์ไหนครับ ก็ภาพบรรยากาศรับรองนะครับ นั่งสบายเลย แอร์เย็นฉ่ำ นี่ครับ ส่วนตัวบ้านอยู่ยะลานะครับแต่มาใช้บริการที่ปัตตานี
อยู่ปัตตานีนี่เอง
เพราะว่าตอนยางแตกอ่ะก็โทรเรียกร้านนี้มาซ่อม
นี่ครับทักษิณออโต้ทาวน์
ก็อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูว่าใช้ยางอะไรกันครับ ก็รุ่นที่ใช้นะครับ จะเป็นของโอตานิเนาะซึ่งทางศูนย์เขาแนะนำว่าเนี่ยราคาไม่แรง ก็ รุ่นเนี้ยมันเองก็จะเป็นรุ่นเนี่ยครับสองหนึ่งห้า เอส เอส อาร์ อะไรห้าห้า อาร์ หนึ่งแปดนะครับ ตัวเนี้ย ก็ มันออกแบบมาสำหรับประเทศไทย ซึ่งยางแต่ละเส้นอ่ะ มันอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ครับ มันราคาไม่แรง แต่ถ้าเกิดว่าใครมีกำลังทรัพย์ไป Bridgestone เลยก็ได้ ราคาก็จะ คุ้ม ราคาก็จะแรงหน่อย ก็แล้วแต่ครับ คุณภาพเองก็แตกต่างกันเช่นเดียวกัน ก็ลองดูว่ากำลังทรัพย์ของแต่ละคนเป็นแบบไหนนะครับ อ่า ถ้าใครใช้ยางแบบไหนก็คอมเมนต์แนะนำบอกข้างล่างกันได้นะครับ ว่ารถ อี วี แต่ละคนใช้ยางอะไรกันบ้างครับ อ่ะ ติดตามกันครับ ก็ความรู้สึกหลังจากเปลี่ยนล้อนะครับ พวงมาลัยนี่แบบจากที่แบบสายๆหน่อยเวลาขับอ่ะ มันแบบนิ่งมากแล้วก็รถเงียบกว่าเดิมขึ้นเยอะเลยครับ ก็นี่เองก็จะเป็น ประสบการณ์เนาะของ คนใช้รถไฟฟ้า ซึ่ง Sararif เองก็ใช้ยางไปเกินระยะที่มันควรต้องเปลี่ยนเยอะไปแหละ ไม่แนะนำให้แต่ละคนใช้ยางเกินแสนโลนะครับ พอดีใช้แบบแสนสี่โลมันเยอะไปนิดนึงแล้วมันอาจจะเกิดอันตรายกรณีที่แบบล้อยางระเบิดระเบิดตรงข้างหน้าแล้วเราขับเร็วอ่ะรถอาจจะพลิกลงข้างทางแล้วอาจจะแบบอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ ก็เอ่อเป็นไปได้ก็ถ้าเกิดต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลยดีกว่านะครับ อาจจะลองวางแผนดูก็ลองเลือกยางที่เหมาะสม แล้วก็ เรา สู้ไหวกำลังไหวนะครับ ก็ใครที่เป็น คนที่แบบใช้รถไฟฟ้าแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนยางก็ลองเอาคลิปนี้ไปเป็นประสบการณ์กันได้นะครับ ถ้ายังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ